เป็นประตูต่อศูนย์ครับอาร์เซนอลขึ้นนำไปโดนลูกซ้ำครับ, well รบลงงุดยิดอีกแล้วคร <the floor. S 2> ับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับซีรีส์ฟุตบอลรีเมรีไอโนดมาสเตอร์ลีของเรานะครับวัน,บนนี้แมตต์ต่อไปเจอเพื่อนรักของเราเองอาร์เซนอล ตุยติวเข้มนะครับนับน,นี้จะต้องชนะเท่านั้นครับมาดูกันที่ตัวผู้เล่น11ต,ตัวจริงของเรากันครับก็ oh. ได้ผู้เล่น11ต,ตัวจริงแล้วนะ oh. เดี๋ยวเราไปชมกันจากขังเราเลยครับ Hello. <laughs> the, the, of the entire season and they certainly not to the faint-hearted yet another edition of this long-standing conflict between two sides engaged in a never-ending rivalry one that never has and never will lose its intensity no matter what the context no matter how many times these two clubs meet. We are in the port city of Porto and this unmistakably the Estadio do Dragão. Blue, certainly the colour. ไปชมรายชื่อผู้เล่น11ตัวจริงของทั้งสองทีมกันครับวันนี้โซเลนกี้เหมือนเดิมครับทำหน้าที่สังหารในแดนหน้าส่วนฝั่งอร์เซนัลเป็นเจสุดครับทำหน้าที่สังหารแดนหน่า าชมการแข่งขันกันเลยครับสเปอร์เป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนเอย์สอเวัน่นนหมุน <on S 1> ออกมา <and S 1> ได้ครับลูกนี้จะให้สันไม่ถึง <c oughs> คาริโอออกมาสกัดไว้ได้ครับเป็นบอลทุ่มของอาร์เซนอลไรซ์นบอลโดนสเปอร์ออกหลังครับเสียลูกเตะมุม ลูกอันตรายของรอ์เซนอลครับรเจมส์มิิสันพยายามไล่บอลเคไลีมาตินิลี่เสียลูกเตะม,มุมอีกครั้งครับเปิดโดยมาตินโอดิกร์ บอลทุ่มของอาร์ซนอนครับสาก้าคึ้นหลังไอร์ไกเซโดสกัดกรรไว้ได้ครับสเปอร์จะสวนกับเร็วโดนทำฟาวครับลูกนี้กรรมการเตือนไปหนึ่งครั้งครับครั้งหน้าเหลืองแน่นอนครับ สำหรับแกาเบียโอโอ้โหเข้าค่อนข้างหนักครับแบนดิสันเ่นสันมาที่โรเมโลสเปนส์สเปนส์จะให้จอร์นสันครับแต่ไม่ผ่านจินจนิลลี่หลบมาได้ส,สเปนส์ And constantly after the ball, aren't they? Yeah, I think they're, they're weighing up their options to see how long they can sustain this and, and... <imitate> and the finish and we a great save. What say, Well what can I say? Truly wonderful goalkeeping. The defense can get it clear. This could oh, spot Vicario did well the first time. Nothing he could do about the floor. I doubt he'll score too many, which come easier than that, Peter, but just look at his movement. He knew instinctively that the keeper would struggle to hold on to it. ประตูปัดออกมาเข้าทางเจสซูสครับลูกนี้โอ้โหโล่งๆเลยปาครับต้องตามตีเสมอให้เร็วครับ เฮลิโอเลนสันมาลูกนี้เป็นสเ,นส,เนสอน,สอน,สอนอช้าไม่ได้เลยนะครับเขาเข้าถึงตัวเร็วมากเบนเดวิดโซเลนกี้ไปชา้า อาอ้าโอ้โหไปเกรงใจกันครับเกือบโดนเนี่ยครับช้าปุ๊บถึงตัวปั๊บเลยครับโซลเลนกี้จะอยบอลไรโซลฮยองมินจังสั้นไปดึงครับลูกนี้โดนเลืองครับ that's a booking always looked it and here's saka timber some good work on the right flank now what's next อ้าวไปออกบอลพลาดเกือบโดนครับบิซูมาจอห์นสันเจมส์มนดิสันยังเก็บบอลไม่ได้ซันปล่อยไหลมาไม่ถึงครับทำชิงมาให้โซเลนกี้ไปไม่ได้ครับต้องรอเพื่อน คือหลังมาไม่มีใครครับโดนอาร์เซนอลเก็บบอลไว้ได้หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับอาร์เซนอลบุกมาหน<ำ>ึ่งประตูต่อศูนย์ครับต้องแก้เกมซะหน่อยแล้วต้องส่งกองหน้าเร็ว ส่งเวนเนอร์กับเอมเบอร์โมลงมาครับในครึ่งหลังเป็นการแก right. ้เกมของลุงต right ุ้ยเพื่อที่จะเอาประตูตีเสมอให้เร็วที่สุดครับเซนอนได้ฟาวครับ

เจอลูกเตะมุมงล้วครับโอดิกัดเปิดบอลเข้ามาหงได้นะครับแต่ออกหลังไปครับลูกนี้โอติก <'s> ัดไล่มิคาลิโอเล่นสั้นๆกับบิสมา เจมสันซอนครับไม่ผ่านลูกนี้อ้าวขอไปกักกันครับนิดหนึ่งไปออกบอลพลาดครับรีบไปนิดหนึ่งลูกนี้ And it's Son heung Min. And here's Werner. Kepa deals with it effortlessly. Louis Skelly tries to get it forward quickly. And here's Jesus. Oh, look, I'm a sucker. Oh, shame. That was nicely worked. That was creative. <laughs> good, lively movement, which pretty much dictated the pass. ถ้าเขาปั่นซ้ายนะครับน่าจะเรียบร้ oh, อยอาร์นลสั้นมาิคาลิโอออกบอลสั้นมาเบนเบโมเฮนเนอร์ได้ฟาวครับ <Was it S 2> สเปอร์เนี่ยครับกาเบียโดนเตือน <that> ไปแล้วครับครั้งนี้ไม่รอดครับเข้าบอลแรงนะครับมาคายิส Jim Madison, Davis and here's some Hyun-min. Clearance and very necessary. Tottenham Hotspur are definitely going about this the right way. Well, this isn't the time to talk about risks now, Jim, is it? They just have to hurl everything at it and hope for a break. Just has to be done. Now it's Werner. เอ็เบอร์โม่ไม่ผ่านครับเกือบหลุดนะครับเมื่อกี้ซาลีบาคิดหลังมาเกเปะออกบอลไม่ค่อยดีเท well ่าไหร่โรเมอรโมมองไว้ได้ครับเจมแมนดิสัน peter they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads to <laughs> <still> <laughs> the arsenal clearly aren't looking comfortable on the ball at the moment predictability has just crept into their play Werner and he's searching through the <laughs> <laughs> Well, the lead may be fragile, but the keeper was focused and strong. Kepper sends that a long way, and here's Werner. and here's Song jung min It has gone through to him. And the whistle's gone I'm Tottenham Hotspur have a simple task to find something sustained now and keep the pressure on. No matter the tree. No matter. The super been ตัวครับส่งปั๊บ Son Heung-min. Now it's Werner. Unquemo. Cuomo. So. Rice cuts it out. ออนไม่ถึง Son. ไม่ทันนะครับทดสามนาทีไม่แน่ไม่แน่หมดสิทธิ์เลยครับอย่างนี้หมดเวลาการแข่งขันครับแ้คาบ้านครับแบบนี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันในนัดนี้อาร์เซนอลบุกมาเอาชนะสเปอร์ถึงบ้านนะครับหึประตูต่อศูนย์สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่กับอีพีหน้าครับสวัสดีครับ